เปิดแล้วมันจะปังหรือเปล่าต้องยอมรับเรื่องความเสี่ยงอย่ารอพร้อมแล้วทำ แต่ว่ามันมีความต่างอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างงานประจำมันจะมีรูทีนมันมีอะไรของมันใช่ไหมแต่ว่าพอมาทำธุรกิจที่เป็นแบบของตัวเองเราคือมันก็เหมือนกับเราเป็นนายตัวเองนี่แล้วมันมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเรามีทีมปกติเราจะแบบว่าทำคนเดียวที่เป็นงานประจำแล้วก็แบบทำคนเดียวรูทีนคนเดียวไม่ต้องจัดการใครแต่ว่าพอมันมาเป็นคาเฟ่มันมีทีม มันมีน้องๆที่ต้องคอยดูแลซึ่งมันก็เป็นเหมือนแบบ detail เล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปก็คือการทำงานกับคนอื่น มันต้องยอมรับเรื่องความเสี่ยงเลยอันดับแรกคือแบบเราไม่มีทางรู้เลยว่าเปิดแล้วมันจะปังหรือเปล่าเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เราไม่ได้มีต้นทุนหรือว่ากำลังทรัพย์สูงในการตุ้มเดียวลงทุนตุ้มเดียวจบเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเหมือนมันก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเติบโตอะไรอย่างเงี้ยไปกับมัน นึกได้คำหนึ่งก็คืออย่ารอพร้อมแล้วทำค่ะบางอย่างแบบเราไม่ต้องพร้อม 100% เราเริ่มไปก่อนแล้วเราแบบค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันก็ได้แต่อย่างของเราเราเป็นคนที่แบบทุนไม่ได้สูงมากเราก็เลยค่อยๆทำแล้วก็เหมือนแบบร้านก็ค่อยๆเติบโตอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดพยายามแบบลง detail กับเรื่องพวกนี้มันก็จะทำให้ธุรกิจเราไปได้ดีค่ะ